ดังนั้นอำเภอใดที่ตักบาตรเสร็จนะครับ
ครับผมสวัสดีคร
ท่านก็สามารถมุดไปปลูกต้นไม้ได้เลยสวัสดีครับ
ับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพ่หนุ่มเสกเอ้ยช่องสร้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกครับผม <laughs> เฮ้
เออ อันนี้บนมันกิ๊กเนี่ยนะน้องสาว
อย่าอย่าอย่าให้สร้างด้วยครับเดี๋ยวสร้างสิกินครับ
บนศาลโยรัม
ครับ
เออแกกว่าครูอย่างนี้เนี่ย
คุณพี่นายคะ
อ่าไว้จะใส่บาทครับไว้จะใส่บาทครับผมไว้จะใส่บาทครับ
คุมเอง
อย่าอย่าให้สร้างครับอันเขาเขาย่าให้ครับย่าให้เอาไว้ใส่บาทครับ
อาจารย์พุทธมาแล้วนะครับเมื่อกี้นี่ใครเรียกนะครับ อาจารย์พุทธมาแล้ว
หืมอย่างลึกปลอซอยมอนะ
ท่านเรียกแล้วครับท่านเดินไปเอามาถ่ายรูป
อ้าว ของหลาย <laughs>
ใจเย็นครับใจเย็นจับหน่อยรูปรอ
จับเลยครับจับได้ครับผม อ่า
กิจกรรมทำบุญบนหลังช้างนี่นะคะจะเป็นกิจกรรม
อย่าใส่ครับอย่าใส่มือสร้างครับถือไว้ครับผมถือไว้ใส่บาทครับ
จังหวัดที่เขาจัดเป็นประจำ
เอาไว้ใส่บาทครับผม
นะคะ
เอาไว้ใส่บาทครับ
บุรีรัมย์บ้านเราก็มีเช่นเดียวกัน
เลือกซอยมั่วอย่างนั้นอย่างนั้น
นะคะแต่แต่เป็นประเพณี
เนาะ
ท้องถิ่นที่เป็นประจำ
ขอบคุณนะครับนักปัด ใส่บาตรเรียบร้อยสวัสดีครับขอบคุณมาก เดินกลับไปหยิบอุปกรณ์การเดินทางของท่านนะครับแล้วก็ย้อน
ครับผม
ย้อนกลับไปนะครับ ตรงทางเข้านะครับตรงรั้ว ชุมชนได้ขุดหลุมผสมปุ๋ยดินไว้เรียบร้อยต้น
อืมครับ ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปปลูกให้ตรงกับอำเภอตัวเองนะครับ
ครับ
อย่าไปลอกอำเภออื่น
เอ๊ะ
เชิญเชิญครับเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเราอ่านหนังสือไม่ออก
อืม อืม
แต่ละอำเภอก็ ปลูกแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนะครับระลึกนะครับไม่ใช่ระทึก
เอ๊ะ
ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวใส่บาตรเลยครับเดี๋ยวใส่บาตรเลยครับผม
เป็นบ้าน สำรงพิมานนะครับบ้านโพเงินนะครับ
เดี๋ยวใส่บาตรเลยครับ
อยู่ในตำบลท่าม่วงนะครับ
อืม
วัดนี้ชื่อว่าสำนักสงฆ์ หนองป่าพยอมนะครับท่านใดที่ผ่านมา
อืม
อยากจะมาให้ปุ๋ยต้นไม้
อื ม อืม อย่าให้ช้างครับอย่าให้ช้างเดี๋ยวใส่บาตรครับผม
หนังสือเกียรติบัตรนะครับที่มอบให้ช้านะครับท่านใดที่ถือไว้แล้วมอบเลยนะครับส่วนตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช้างก็จะไปสับเปลี่ยนกันเอง นะครับ อำเภอใดที่ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับท่านไปหยิบอุปกรณ์การเดินทางนะครับแล้วก็ย้อนกลับขึ้นไป
อืม
นะครับจะมี
อืม
ที่สำหรับปลูกต้นไม้รอท่านอยู่แล้วนะครับ
อืม
พร้อมทั้งต้นไม้ทั้งหลุมผสมปูนเรียบร้อยผสมปุ๋ยเรียบร้อย
ครับผม
สวัสดีครับ เอาไปวางเลยฮะ
ให้ภาพบรรยายครับ
เรียบร้อยนะครับ เรียนเชิญนะครับเราจะได้ไปเคลื่อนไปจุดที่สามนะครับ วัด
อืม
ทุ่งสว่างนะครับเจ้าพ่อดงแสนต่อนะครับแต่นี้เมื่อกี้เห็นไลน์มาว่าพร้อมแล้วนะครับ
ประกาศนียบัตรที่มอบให้กับ
สาวๆเข้าแถวรอนะครับ
อันเอาเอาเอาไว้เชือกหลังได้ไหมครับของผมรับไปแล้วครับผม
นะครับขอบคุณมากนักปั่นทุกท่านนะครับ
ครับ
วันนี้เรามีความสุขนะครับเรามีความสุขทำบุญร่วมกันนะครับ
ครับผม ของผมรับไปแล้วครับ อ้าว
ขอบคุณมาก
<laughs> ครับผม
ผมผมจำได้ว่าจุดแรกที่ปลูกต้นไม้คือคูเมืองนะ
อืม
คูเมือง นะ เพื่อนผมที่ปั่นมาจากคูเมืองเนี่ยหาให้เจอนะ
อ้าว
วัฒนศักดิ์ป้องกระเบนะหาให้เจอ ดังนั้นถูกปรับสามลำ จุดแรกเนี่ยเป็นคูเมืองผมจำได้นะครับ
อืม เอ้ย
แต่ละจังหวัดตัวแทนแต่ละจังหวัดก็ปลูกเลยนะครับ ครับโอกาสหน้านะครับท่านมีโอกาสผ่านมา ก็กรุณามาใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้ของท่านด้วยนะครับจะได้คิดถึงกันนะครับเป็นที่ระลึก
อืม อีเนาะ
นะครับหลังจากนี้ เราก็จะไปต่อจุดที่สามผมนำเรียนนักปั่นอย่างนี้นะครับว่า
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผอครับสวัสดีครับ
ที่ออก นี้ทางซ้ายมือ
อืม
ถนนจะเป็นรูปตัว เอส สามชั้นนะ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องนักปั่นนะระมัดระวัง ในความเร็ว แล้วอยู่ริมแม่น้ำมูลด้วยนะครับถ้า ท่านท่านอาจจะได้อาบน้ำนะครับ
เอา
จะได้อาบน้ำมูล นะพอเราปลูกต้นไม้เสร็จเรารอขบวนที่หนึ่งนะครับ เราออกถึงหน้าวัดเราจะเลี้ยวซ้าย เพื่อผ่านตำบลท่าม่วง เส้นทางจากปากทางของวัดนี้ ด้านซ้ายมือ
อืม
จากถนนจะเป็นรูปตัว เอส สามชั้น นะครับต้องระมัดระวังในการเดินเรือ
อืม อืม
ไม่ใช่
ไปวนอีกรอบนึงใช่ไหมหลวงตา
ระมัดระวังในการปั่นนะท่านขาแรง นะครับโค้ง นะครับโค้งเยอะนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับไปยังจุดที่สามขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ทำให้มีวันนี้
นี่พี่น้องถามอะ
ทุกคน
ถ้าไม่ปลูกต้นไม้ จะไปรอตรงจุด
สงสัยจะหมดแล้วมั้งครับหลวงตา
ไปรอที่ทางออกที่เป็นที่เป็น
ไปดูก่อนก็ได้เนาะ
ที่ประตูเข้านะฮะรอตรงนั้นนะครับ
น่าจะหมดแล้วแหละ
มีรถนำขบวนอยู่แต่อย่าลืมทุกอำเภอต้องปลูกต้นไม้นะครับถ้าท่านไม่ปลูกท่านต้องกลับมาปลูก ไม่มีใครปลูกให้ท่านนะครับเพราะชื่อของอำเภอท่านนะครับขอบคุณมาก
แต่ละอำเภอท่านต้องไปปลูกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูว่าท่านได้ร่วมกิจกรรมไหม
ใช่โจทย์ใหญ่ก็คือท่านหาชื่ออำเภอท่านเจอไหม
อืม
จุดต่อไปขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดนึง
อืม
ครับ
นะคะจะมี
น่าจะหมดแล้วแหละ
ความสำคัญอย่างไรบ้างจุดต่อไปที่เราจะไป
น่าจะหมดแล้วนะเนาะ
ครับผม
ก็เป็นจุดต่อไปนะคะหลังจากออกจากที่
อืม
สำนักสงฆ์ป่าพยอมเราจะไปไหว้พระ เจ้าพ่อดงแสนปอ นะคะอันนี้เป็นวัดโนนสูงทุ่งสวัสดิ์
ครับ
เป็นอบตทุ่งวัง
ใช่ครับ
เห็นไหมคะอำเภอสตึกเรามีส่วนร่วมทุกอำเภอทุกอบต
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับผม
นะคะในส่วนนี้
อ้าว
เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะณจุดนั้นก็
อืม
ก็จะมีกิจกรรม
ครับ
ทางอบตทุ่งวังนะคะโดยท่านนายก
แต่น่าจะมีอีกอยู่มั้งครับเดี๋ยวเดินอีกรอบ
ทองม้วนศรี
ม้วนศรีเจริญ
หนึ่งเนาะ
เจริญนะคะ
ครับผม
ท่านก็รอต้อนรับพี่น้องนักปั่นทุกๆท่านนะคะอยู่ที่นั่นเหมือนกัน
ครับผม
กิจกรรมมีอะไรบ้างคะ
กิจกรรมที่นั่นนะครับก็จะมีเอ่อจะมีการรำต้อนรับนิดหนึ่งนะครับ
ภาพบรรยายครับผม
นะครับซ้อมแล้วก็ชาวบ้านจะใส่ชุดพื้นเมืองนะครับรอถ่ายรูปกับพวกเรานะครับทางเข้านี่จะเป็นริ้วสวยมากนะครับจัดไว้ เราเข้าไปเนี่ยแล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายเลี้ยวขวาเข้าหลังวัดเหมือนกันนะครับที่นั่นก็มีที่จอดจักรยานทำไว้ให้พวกเราเยอะแยะเหมือนกันนะครับสะดวกครับ
วันนี้เป็นการมาทำบุญร่วมกันนะคะของพี่น้องบุรีรัมย์เราแล้วก็จากอำเภอหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะเรามาทำบุญร่วมกัน วัดนะคะทั้งสองตำบล นะคะต่างทั้งชุมชนนะชาวบ้านนะคะมีความตั้งใจมากนะคะที่จะดูแลพวกเราแล้วก็ต้อนรับพวกเรา
ครับ ครับ
นะทางผู้วังนี่ก็รอแล้วชะเง้อคอแล้วนะคะตอนนี้ชะเง้อคอว่าเมื่อไหร่คณะปัจจะมาถึง
นางรำได้ทาแป้งแล้วเหงื่อออกแล้วไหลเป็นทางแล้ว
ตอนนี้กำลังไปซับซับซับแล้วก็ทาใหม่
อ่า ครับผม
อืม อืม
ตื่นเต้นมาก สวัสดีครับตาครับสวัสดีครับ ต้องขอบคุณชุมชนนะครับขอบคุณท่านนายกขอบคุณผู้ใหญ่บ้านขอบคุณท่านพระอาจารย์ขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนนะครับที่ครูจำหน้าได้และจำไม่ได้ <laughs> นะครับขอบคุณนะครับที่ร่วมกันทำกิจกรรม
ค่ะ ขอบคุณคุณย่าคุณยายที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับอันนี้ก็
ท่านก็นั่งยิ้มนะคะมองดูพี่น้องมาปั่นด้วยความชื่นใจ
เป็นบรรยากาศสดๆนะครับในช่วงเช้านะครับ
ที่เรา คือท่านก็ไม่ไม่ค่อยเห็นนะ
ครับ
คนต่างถิ่นจะเข้ามาร่วมกิจกรรมทำบุญ
ครับ
แต่ที่นี่การทำบุญตักบาตรบนหลังอันนี้เขาทำตลอดอยู่ใช่ไหมคะ
ทำมาทุกปีนะแต่จะเป็นเดือนมีนานะครับเป็นกิจกรรมทำทุกปีแต่ว่า
แล้วถ้าเกิดว่าพี่น้องนักปั่นที่เขาอยากจะมาร่วมเนี่ย
ได้ครับ
เขามีกิจกรรมในช่วงไหนเป็นเทศกาลอะไร
เทศกาลเลยเทศกาลตักบาตรบนหลังช้างเลยครับทุกปีเดือนมีนานะครับเดี๋ยวถ้ากำหนดการเกิดขึ้นเดี๋ยวจะส่งเข้าไปในเพจ ของชมรมจักรยานจังหวัดของเรานะครับ
ค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านนี่พอมาวันนี้แล้วท่านก็เกิดความประทับใจ
ใช่
อยากจะกลับมาอีก อาจจะครอบครัวเนาะหรือว่าพาเพื่อนๆพาญาติมา
ใช่ ครับผม
ถ้าเราประชาสัมพันธ์ออกไปก็จะมีคนต่างถิ่น
ครับ มีมีคุณลุงคนหนึ่งมากระซิบว่าอาจารย์ธีรพงศ์ประกาศหน่อยว่าตรงนี้มันชื่อบ้านอะไร จะพาลูกหลานมา โอ้โห สาธุนะครับเขาอยากกลับมาอีกนะครับ ต้องขอบคุณพี่น้องเราให้การต้อนรับอย่างดีนะครับ แขกประทับใจมาก
น่าสิหมดแล้วเนาะครับอาจารย์เนาะ ไปลงทุนเลยเนาะ
อย่าลืมจักรยานไว้นะครับ
อืม
<laughs> ถ้าลืมแล้วถือว่าสละสิทธิ์นะครับ ผมก็จะยึดจักรยานนั้นเป็นของผม
ครับยังไงก็
บางท่านนี่เดินไปเลยใช่ไหมคะ
อ่าขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไง
โอ้
คือปลื้มใจ
ก็ขอให้กุศล
เราก็เป็น
ขับรถมา
ผลบุญนะครับที่
ใช่เราก็เป็น
ผมและ
มารยาทดีจะขึ้นรถถอดรองเท้าฮะ
ทีมงานช้างวันนี้ได้ทำนะครับ จงหนุนนำให้กับ
พอขับรถไปถึงบ้านหารองเท้าไม่เจอ
เอฟ ซีทุกท่านทุกคนนะครับ จงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จนไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ
อันนี้ผมนะคนอื่นอาจจะไม่เป็น
ขอให้คุณ
เป็นเป็นตัวชี้วัดว่าแก่แล้ว
บารมีคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ จงปกปักรักษาคุ้มครองครับแคล้วคลาด
ยังไม่รับว่าแก่อีก
หลังจากปลูกต้นไม้
ปลอดภัยครับโชคดีมีชัย มีทรัพย์รับโชคครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม
ก่อนไป ไหว้พระที่เจ้าพ่อ ดงแสนตอ
ครับผม
ในช่อง
วัดโนนสูงทุ่ง
ช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกครับผมสวัสดีครับ
ครับผม